ผู้สาววันนี้สร้างนิสัยว่าดีแต่นอโอ้ยนอบ่มั่นใจผู้บ่าวแน่เสียงตาเก่าสมมุติให้คอยเสยแย่ระวังไปแน่ผู้บ่าวเจ้าหูสิอยู่บ่เฮ้ย ข่อยก็นั่งอยู่ดีๆฟรีสไตล์ห้ามใจว่าเกินไปกับเธอ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของข่อยอีหลีแล้วเด้อ สุดท้ายแม่นเธอมาเจอสัวเด้อ ข่อยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอสาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีได้ออกมาถอนแต่บ่เมาสิมือนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับไปไปว่าไง แค่ออกมาถอนอย่าไปนอนร้านเราออกมาจีบเราให้มันเข้าโรงพยาบาล ผู้สาวเสือเขาก็ยิ่งไข่ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไหวโตทันตั้งใจว่าสิเมากระดอกเหล้าเขียวเขียวเกือบถึงใส่เดียวคอยก็เสียวสันหลังจะแม่นมันเป็นตาสร้างแน่นอนน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่นนะพี่น้อง โยนเชือกโยนเชือกนี่โยนเชือกนี่ จัดไปจัดไป คอย บ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอสาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีได้ออกมาถอนแต่มาเมาที่เมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับ แค่ออกมาถอนอย่าไปนอนร้านเราออกมาชี้เราให้มันเข้าโรงพยาบาล ผู้สาวเสื้อขาวก็ยิ่งไข่ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทันตั้งใจว่าสิเมากระดอกเหล้าเขียวเขียวเกือบถึงใส่เดียวคอยก็เสียวสันหลังจะแม่นมันเป็นตาสั่งแน่นอนน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเห็นกับคนอื่นพี่น้อง โอ้ ผมมาแล้ว ผมฆ่าเต้นกับคุณบางหัน จริงๆมันเหลืออีกหนึ่งท่อนผมลืมร้อง
อ้าว
ผมว่าอยู่ ดนตรีมันคือยาวแท้ว่าตอนจบไง
เป็นยังไงทีนี้
อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่นเลย
ซ่อมได้ไหมซ่อมได้หรือเปล่า
พี่น้องถอยมาฮะ
ซ่อมได้ไหม
เอาไหม
ผมก็ลืมร้องว่ะ
เอา
ฮะ
ซ่อม
One two three four
แค่ออกมาถอนแล้วก็ไปนอนงานเก่าออกมาจีบเบาก็มันเมาโรงพยาบาลนอนผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้ผู้บ่าวขาเก่าแต่คอยก็ไหลโตมันตั้งอยู่รอที่ไว้แดกลามันก็เลี้ยวเห็นผู้สาวที่มาไปก็สีก็ใส่กัน
โอ้โห
จะเป็นผลเป็นตะตั้งแต่น้อน้องละอยากให้เจ้าเศร้าสา เพียงก็คนอื่น อ่ะ ทำไมเราจะเป่ายิงฉุบกันดีกว่า1 2 3โอ้2 ใน 3 1 2 3เอา โอ้ อีกหนึ่งรอบ โอ้
ยูโรแปลงร่างนั่นน่ะ
อย่างที่ลุงสันไว้นะครับอย่างที่ลุงสันไว้แล้วก็พูดไว้นะครับพูดไว้ในใจเมื่อกี้ว่าถ้าใครแพ้3 รอบจะโดนหอมแก้ม
อ๋อคุณสัญญาไว้แบบนี้เหรอ อ๋อได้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  เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดตาคุณแป๊บหนึ่งนะ
อ่ะ อ่ะโอ้นี่
ผมไม่
ผมน้องต้มที่ไม่แหละ
ไม่ใช่หนมต้ม
ใคร
พี่โซล่าไง
คุณก็จะไม่คิดเลยนะว่าผมอยากจะให้คุณหอมแค่คนเดียว
ไม่ไงเพราะว่าผมเห็นคุณไปหลงเสน่ห์คารมของไออาเจเมื่อวานก่อนนะ
อาเจไหนบอกดีๆแล้วก็ไปออกติ๊กต็อกก็เป็นอันนี้อีก
เอ้าอาเจแล้ว
อาเจไหน
อาสื่ออย่างนะ อาเจอย่างนะ อาเจปอบพ่อนะ
อาเจวะ เจ
เจ
สมศรีโมแมนวะ
โมเมน
สุหลีสุหลี
โมแมน เดี๋ยวถามมาก่อน เจก่อน
เจอุ่นค่ะ
เจอุ่น
แม่นอีหลีติเสียงอุ่นแม่นอีหลีตินะ
ที่แรกผมก็ว่าเราเห็ดไปนั่นแหละ
แต่ว่าไม่เฮ็ดเล่น
พอไปไปมามาอยู่ในห้องกับพี่เข้ม2 ต่อ 2ผมคิดว่าเป็นแหละวันนั้นผมได้ยินเสียง
เสียงอะไรยังไง
ถึงเตียงกันแล้ว
ที่
ไว้
นอกจากเสียงเตียงมีเสียงหยังอีกวะ
นี่
เพลงจังไหน
ปกติ เห็นไหมล่ะปกติ อันนี้สองคนนี้ไม่รู้ว่าทำอะไร
อันนี้คือเสียงอะไรเนี่ย
ฮะ
เสียงอะไรเนี่ย
เสียง
พัดลมพัดลมพัดลม
พัดลม
อะไรนะ เสียงอะไร เนี่ย คุณไม่รู้เหรอ เสียงอันนี้แหมนี่แหม
ผมมีหนวดเหรอ
เอาออกก่อน
ผมมีหนวดมา
เสียงอันนี้เสียงอันนี้แหม
อ๋อเงี้ย อ๋อ เงยหน้าขึ้น
พวกไหวปะ ไอ้ พวกไหวเราเงียบเงียบ เรามาด้าน ความฟินด้านความรักเรามาหลายเพลงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะ เฮาสิมาโว้เรื่องราวของความโอ้ยไอ้ไหมเราจะมาพูดเรื่องราวของ เรื่องอกหักกันแล้วกันนะครับผมกับผลงานเพลงนี้ เป็นผลงานเพลงซิงเกิลของนุกเองนะครับผม ซิงเกิลแรกนะครับผมร้องได้ช่วยกันร้องครับผม